สวัสดีครับทุกคน เจอกับผม SONG DBK นะครับ ผมจะบอกทุกคนว่าเสื้อตัวนี้นะครับ ผมยังไม่ได้สั่งเป็นทางการนะครับ รอให้ผมสั่งเป็นทางการปุ๊บ แล้วผมจะแจกผู้ที่ติดตามทุกคนนะครับ นี่นะครับ เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อของผม ผมออกแบบด้วยตัวเองนะครับผม ยังไงเดี๋ยวผม ถ้าผมสั่งเป็นทางการปุ๊บ เดี๋ยวผมจะแจกทุกคนนะครับ แต่มีกติกานะครับ แต่มีกติกาที่จะได้เสื้อนะครับ คนที่จะได้เสื้อ สามารถเข้าติดตามใน YouTube เข้าติดตามใน YouTube ปุ๊บ แล้วทีนี้แคปหน้าจอแล้วไปแชร์ในเฟซนะครับทุกคน เสื้อตัวนี้จะเป็นของคุณทัทิงนะครับ แล้วก็ส่งในแชทให้ผมด้วยนะครับ แล้วผมจะแจกเลยนะครับ แล้วก็ส่งที่อยู่มานะครับ ผู้ติดตามไกลหรือว่าใกล้นะครับ ผมจะส่งให้ทางเคอรี่หรือว่าไปรษณีย์นั่นในนะครับทุกคน อย่าลืมกดติดตาม YouTube ตรงนี้นะครับ YouTube ของผมเองนะครับ เจอผม SONG DBK นะครับผม สวัสดีครับทุกคน